สวัสดีครับ เจอกับพี่บิ๊ก TTscooterservice อีกแล้วนะครับผมเวสป้าณเวลานี้นะครับผมขาวล้วนแบบนี้ทุกคนย่อมรู้แล้วเวสป้านะครับ collab กับ JUSTIN BIEBER สวัสดีครับ เจอกับพี่บิ๊ก TTscooterservice อีกแล้วนะครับผมอยู่ข้างหน้าผมตรงเนี้ย มันคือ Talk of the Town ของเวสป้าณเวลานี้นะครับผมไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ขาวล้วนแบบนี้ทุกคนย่อมรู้แล้ว คันนี้มันคือเวสป้านะครับ collab กับ JUSTIN BIEBER ซึ่งทุกคนรู้จัก JUSTIN BIEBER อยู่แล้วนะครับว่าคือซูเปอร์สตาร์นักร้องนะครับ ได้มา collab ทำ Sprint ขึ้นมานะครับกับเวสป้าเป็นการ ออกแบบทั้งสีและลายขึ้นมานะครับเป็น limited นะครับตัว JUSTIN BIEBER นะครับขายในบ้านเราแต่จำนวนกี่คันเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าอย่างคราวก่อนเนี่ยจะเป็น Primavera Sean Wotherspoon มาแล้วนะครับคันนี้ก็ได้รับเกียรติจากลูกค้ากิตติมศักดิ์ของเรานะครับรถของพี่โอมดีคานั่นเองนะครับคนนี้พลาดไม่ได้อยู่แล้วกับคอลเลกชันอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงดิ่งเอารถมาให้เรานะครับขอบคุณมากเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลย ผมได้มีการคุยกันก่อนที่จะได้รถกันมาแล้วนะครับเพราะว่าตัวจัสตินเนี่ยมันเป็นขาวล้วนนะครับมันขาวล้วนหมดเลยยางก็ขาวทุกอย่างขาวหมดเลย ซึ่งเราจะคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาไว้นะครับคันนี้ถ้าเราจะมาแบบเปลี่ยนอะไรที่มันฉีกหนีจากตัว JUSTIN BIEBER เข้าไปอ่ะผมว่าเราไปซื้อสีขาวธรรมดามาแต่งก็ได้นะแต่คันนี้มันต้องคงเอกลักษณ์ของมันเอาไว้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นพวกอะไหล่อ่ะเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องรับกับตัวรถที่มันขาวล้วนขนาดนี้นะครับผมเนี่ยไม่กล้าจะแตะไม่กล้าจะจับเลยกลัวมันเปื้อน ขาวจริง นะครับ คันนี้จัดทรงเลยนะครับโช้คอัพคันนี้ย้ายฝั่งไปเยอรมันแล้วกันนะครับเป็น BGM หน้าแบบตัว strut ปรับเกลียวปรับสูงต่ำได้นะครับหลังเนี่ยก็เป็น BGM ตัวมี sub tank นะครับตัวนี้มันจะได้ความแบบหนึบๆเกาะๆเลยแข็งนิดนึงแต่ถ้าคนเอามาเทียบ feel อ่ะ Öhlins นะผมจะบอกเลยว่ามันแข็งกว่านิดนึงแต่ขี่มันความเร็วสูง6หลุมข้อต่อ ถนนสะพานเนี่ยมันเอาอยู่นะครับโช้คตัวนี้ไฟเนี่ยก็รับหน้าที่โดยเลเวล10นะครับเลเวล10นี่เองเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็จะมีพวกกระจุกกระจิกนะครับขาโหลดมาลูแล้วก็เบรกหน้าเป็นปั๊มด้วงนะครับพร้อมสายถักเอิญนะครับก็คืออัปเกรดของเข้าไปนะครับแล้วก็มีจานแต่งเป็น polini นะแล้วก็คันนี้โดยรวมก็ประมาณนี้ไม่ได้ทำอะไรกันเยอะเพื่อที่จะคงเอกลักษณ์ของตัว รถเขาไว้นะครับให้มันแบบขาวๆเนียนๆแบบเนี้ยเราก็มีโอกาสที่ลูกค้าเอารถมาให้เราทำแล้วเต็มที่อยู่แล้วครับตัดกันเข้าไปก็มีอะไรกระจุกกระจิกอีกนิดๆหน่อยๆนะครับพวกอุดกระจกการเบรกมารู้เพื่อให้เป็นแนวทางในการแต่งของตัวจัสตินแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทำตัวจัสตินขึ้นมานะครับทางนี้ผมว่าก็ไม่เลวคุมโทนสุดๆยังไงไปดูภาพ insert นะว่าเป็นไงแล้วเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะพาไปดูผมจะไปบุกไปบ้านเขาเดี๋ยวจะเอารถไปส่งเขาถึงบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ก็อันนี้นะ
ครับ ครับพี่
พอผมเห็นตัวจริงปั๊บอ่ะ
ครับ
มันสวยจริงพี่
แล้วต้องเอา
โอ้เอาอีกแล้วเนี่ยเบื่อคันนี้จริงไอ้พวกแบบ
<laughs> ต้องเอาของต้องมี
ของมันต้องมี
ใช่ คือผมอยากให้พี่บิ๊กคิดอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าอันนี้ on air ไป ผมว่าเชื่อว่ายังไงพี่บิ๊กต้องซื้อเลย คือถ้าวันนี้เราเป็นคนที่เป็นร้านสำนักแต่งรถใช้คำว่าสำนักนะ ถ้าไปเกี่ยวกับแต่งรถเขาจะเรียกสำนักใช่ไหมครับมันจะคล้ายๆกับสักยันต์นะ
ครับพี่สำนัก สงฆ์
สำนักสงฆ์โอเค ถ้าเราเป็นสำนักแต่งรถเนี่ยถ้าหากว่าเราจะต้องเป็นมันเขาเรียกว่าจะต้องเป็นผู้นำเทรนด์ตลอดเวลาดังนั้นพี่ก็จะต้องมีสักคันหนึ่งใช่ครับเดี๋ยวผมติดต่อศูนย์ให้ผมรู้ผมเพราะผมมีของเลย
ครับ ไม่เป็นไรพี่พวกผมเป็นสูตรเยอะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับใครที่เป็นศูนย์นะครับเทปนี้ on air ไปยกรถมาให้พี่บิ๊กกันเลยนะครับอ่ะหันกล้องไปครับเขาเจอเปิดไฟในรถดิพี่อาร์เปิดไฟในรถหน่อยดินี่เพื่อนเขาสมัยเด็ก
อ๋อได้เลยครับ ไงมึง
<laughs> อ่ะต่อพี่จอดก่อนพี่อาร์จอดก่อนครับพี่
ก็แบบที่บอกพี่มันสวยจริง
ครับ ใช่
เอามาเนี่ยนั่งมองทั้งวัน
ไอ้คันเนี้ยผมออกรถมาส่งหน้าบ้านปุ๊บขับจากบ้านผมเนี่ยไปหาพี่เลย
ใช่
เหมือนคันนั้นเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ที่เดียวกันเลย
แต่จริงๆนะก็ให้เขารถไปลงร้านผมก็ได้นะ
ใช่ครับ ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นพี่ตอนแรกคิดอย่างนั้นแต่คิดไปคิดมาเฮ้ยอยากลองขับสักนิดนึงอ่ะขอลองขี่หน่อยใช่ครับพี่
อ๋อมาขี่หน่อยเอามาขี่หน่อย
อยากยนโฉมหน่อย
แล้วก็คอนเซปต์ที่จะแต่งเนี่ย
ครับพี่ ครับ
เรามีในใจอยู่แล้ว
มีตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกใช่ครับใช่ครับอย่างแรก
ตั้งแต่ก่อนซื้อรถอยู่แล้วด้วย จัดแจงอะไรไปบ้าง
ครับคือผมพยายามทำให้มันเป็นแฝกกับไอ้คันนั้นเจ็ตแม่ของผม
ครับผม
แต่คันเจ็ตแม่มันจะมีบางส่วนที่มันเราเบิกเราไม่สามารถเบิกสีขาวได้
ใช่
เช่นพื้นแต่คันนี้มาขาวล้วนเลยฉะนั้นถ้าเราจะโดดไปสีอื่นมันจะดูขัดตามากๆฉะนั้นก็เลยกะให้มันเป็นขาวดำตามสไตล์ของมันเท่านั้นเองใช่ครับทั้งคันนี้ก็เลยกำหนดให้มันเป็นขาวดำไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็คือจากที่เราคุยเรื่องของแต่งนะ
ครับพี่ ครับพี่
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ทางเดียวกัน
ใช่
ซึ่งผมกับพี่คิดเหมือนกันเลยว่าแม่งต้องไปทรงนี้
เท่านั้น
เท่านั้น
จะไปท่าอื่นไม่ได้พี่
ถ้ามันไปท่าอื่นผมไปซื้อสีขาวทั่วไปมาแต่งดีกว่า
ไปท่าอื่นไม่ได้ ครับ ถูกต้องใช่ใช่ครับ
ใช่ไม่จำเป็นต้อง ต้องซื้อมาให้มันแพงขนาดนี้นะ
ถูกต้องใช่เอาจริงๆแล้วไอ้รถรุ่นนี้ครับความพิเศษของมันอ่ะผมว่ามันไม่ได้พิเศษกว่ารถทั่วๆไปหรอกครับโอเคไอ้หน้าจอมันก็มีบางรุ่นที่ออกมาแล้วถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
มันพิเศษตรงที่มันเป็นขาวล้วนโดยโรงงาน
ใช่ใช่
ฉะ นั้นถ้าเราจะผิดแบบไปปุ๊บเช่นสมมติว่าผมไปใส่ล้อทองหรืออันนี้คิดความคิดตัวเองนะถ้าไปใส่ล้อทองล้อแดงมันจะไม่ใช่รุ่นนี้ทันที
อ่า อ่าอ่า ใช่
มันเราทำเองก็ได้ฉะนั้นผมว่าแบบนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของมันที่สุดละ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือแบบที่บอกแต่งรถมันไม่มีถูกผิดพี่
ถูก
มันอยู่ที่สไตล์มันอยู่ที่ตัวเราแค่นั้นเอง
ถูก ถูกต้อง มีคนมาพิมพ์ในคอมเมนต์ผมนะในคอมเมนต์ที่ผม
อืม
Facebook ไปว่าโอ้แต่งเวสป้าทำไมแพงขนาดนี้เอาจริงๆแล้วไม่ได้แพงต้องย้ำผมย้ำเลยหลายหลายคลิปมากจริงๆไม่ได้แพง
มันก็เลยออกมาเป็นทรงนี้
ตรงนี้เลย
นะครับสวยงาม
ชอบมากตรงนี้ผมชอบมาก
เดี๋ยวอาจจะมีอัปเกรดอีกนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับอันนี้ก็คุยกับทางพี่บิ๊กแล้วก็ทางทีมงานที่เป็นช่างอะครับก็เราจะใส่เป็นลูกไซส์98ใช่ครับแล้วก็ชักยาวอย่างนี้เลยชักยาวอย่างนี้
เนี่ยล้อหลังแม่งจะอยู่ประมาณเนี้ย
ใช่ครับยาวไปด้วย <laughs> ไม่มี
<laughs>
เอาท่าที่แหละพี่ขี่สนุกแล้ว
ได้เลย
นะครับครับผม
ก็ ขอบคุณพี่โอมากที่
ขอบคุณครับ
นึกถึงผม
ครับพี่
นะครับ
ครับ
คันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แหละ
คันที่สามคันที่สามใช่
ยังคิดถึงผมอยู่
ได้
ขอบคุณมากก็เดี๋ยวมีอะไรเราก็ได้จอยได้สนุกกัน
ครับพี่ ยินดีครับยินดีครับฝากเนื้อฝากตัวเป็นสมาชิกใหม่กับพี่ๆเวสป้านะครับ
นะครับ <laughs>
นอบน้อมไหมนอบน้อมมาก
น้อมน้อมมากเลยใส่เพลงแบบพี่เป้าเลยนะ
<laughs> จัดได้เลยครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่โอมากนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่
ครับ ไปครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
EP หน้านะครับไปแล้วครับ
It sound right, boy.